รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับ ทีเด็ดสเต็ปสองนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ห้านะครับสิงหาคม กันยายนนะครับสองห้าหกสี่นะครับ พูดเดือนผิดซะแล้วนะครับนะ วันนี้ครับอาเหมาก็คัดบอลมาให้นะครับอยู่สองคู่นะครับ คู่แรกนะครับก็เป็นบอลโลกนะครับ โซนยุโรปนะครับ ระหว่างครับเบลารุสกับเวลส์นะครับ เตะเวลาสองทุ่มตรงนะครับ คู่ที่สองก็เป็นบอลโลกครับ โซนนะครับอเมริกาใต้นะครับ ระหว่างครับบราซิลนะครับกับอาร์เจนติน่านะครับ เตะเวลาตีสองตรงนะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ เมื่อคืนนะครับคู่แรกนี่นะผ่านฉลุยแต่คู่ที่สองนี่เสียดายจริงนะครับ นะครับเอามาดูคู่แรกก่อนนะครับ คู่แรกนะครับนะอาเหมาให้เชียร์ไปที่นะครับยูเครนนะครับ นะครับ ให้ลองไปที่นะครับ อะไรว่าราคาจำไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับนะ นะครับครึ่งลูกหรือลูกนึงจำไม่ได้ลืมนะครับนะ ผลนะครับ เสมอหนึ่งหนึ่งครับ คู่นี้ก็รับทรัพย์กันไปนะครับ คู่ที่สองนะครับโอ้โหน่าเสียดายมากๆนะครับ เมื่อคืนนะครับ โอ้โหให้เชียร์ไปที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับ นะครับ ที่ราคาครึ่งลูกนะครับ โอ้โหเนี่ยครับวอซอโดนใบแดงตั้งนาน นะครับ ตั้งนานคู่อื่นเนี่ยโดนใบแดงหมดเขายิงตลอดมีคู่นี้คู่เดียวนะครับ ที่ไม่ยิงโอ้โห นะครับหมอเชียร์อยู่ครับคู่นี้ไม่ผ่านนะครับเสมอหนึ่งหนึ่ง นะครับน่าเสียดายมากๆนะครับทุกท่านนะนะครับ แล้วในกลุ่มนะครับของอาเหมานะครับนะ นะครับบอลนะครับคู่แรกครับฟินแลนด์กับคาซัคสถานนี่นะครับ อาเหมานะครับให้บอลสดนะครับ ไปนะครับครึ่งแรกนะครับ ให้เชียร์ไปที่นะครับ คาซัคสถานนะครับ นะ นะครับให้เชียร์นะครับลองราคาที่ครึ่งลูกนะครับครึ่งแรกนะครับคู่นี้นะครับ ในกลุ่ม รับทรัพย์กันไปนะครับสำหรับคู่นี้นะครับนะโอ้โหฟินแลนด์นี่บุกจริงๆครับครึ่งแรกนี่เหมานั่งดูครับโอ้โห แต่เจาะไม่เข้านะครับนะก็เสร็จไปนะครับนะ ครับ อ่ะมาดูใน นะครับสเต็ปโอ้โหสเต็ปสี่เสียดายอีกแล้วนะครับ ไม่ผ่านนะครับทุกท่านไม่ผ่าน เข้าสี่ตายหนึ่งอีกแล้วนะครับนะ ส่วนรีพีก็รับทรัพย์กันไปนะครับ <coughs> นะครับแล้วก็ เมื่อวานสเต็ปสาม นะครับอ่ะอยู่ไหนวะครับแป๊บนึงครับสเต็ปสามบอลไทยแตกนะครับ เสียดายนะครับคู่เมืองทองคู่เดียวนะครับบอกตรงๆโอ้โหนำอยู่ดีๆจะหมดเวลาอยู่แล้วครับโอ้โหโดนตีเสมอ สองสอง ครับเสียครึ่ง เสียดายอุตส่าห์จะกินเต็มสเต็ปสามนะครับ ก็ถือว่าแตกนะครับนะ ส่วนนะครับ ในกลุ่มอ่าลืมให้ทุกท่านดูเลยนะครับเปิดสักหน่อยครับมันเยอะจริงนะครับ นะครับ อ่าลิสต์สูงแรกนะครับนี่นะครับ ใครอยากได้ยังมีทุกวัน นะครับเห็นไหมครับ ลิสต์สูงแรกนะครับ เห็นไหมครับ นะนี่ครับ นะครับ เสียสามเข้าสิบหกโอ้โหครับแล้วดูดิครับไอ้พวกติดดาวนี่ครับ ถือว่าทีเด็ดนะครับนะอาเหมาบอกเลยนะครับใครอยากได้นะครับให้ไปเอาในกลุ่มเท่านั้นนะทุกท่าน อ่ะ มาดูคู่แรกนะครับคู่แรกนะครับเวลรุสกับเวลนะครับ นะครับนัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับเป็นทางฝั่งเวลนะครับที่ชนะไปได้ครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ มาดูครับห้านัดหลังสุดนะครับของเบลารุสนะครับนัดแรกครับไปเยือนนะครับแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดที่สองครับได้ในบ้านแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดที่สามไปเยือนแพ้ แปดศูนย์ นัดที่สี่ได้ในบ้านชนะ สี่สอง นัดที่ห้านะครับในบ้านเสมอไปครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามเกมนะครับ มาดูครับเกมเย่านะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกแพ้นะครับ สองหนึ่ง นัดสองชนะ สี่สอง นัดสามเสมอหนึ่งนัดสี่ ชนะ สองศูนย์ นัดห้าชนะ สองศูนย์ นะครับ ห้านัดล่าสุดนะครับในบ้านชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ มาดูครับ แป๊บหนึ่งนะทุกท่านแป๊บหนึ่งนะเอาเหมาจะไอนะครับนะ ดูครับห้านัดหลังสุดนะของเวลนะครับนัดแรกครับไปเยือนเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับ นัดที่สองนะครับเวลแพ้เดนมาร์กไป สี่สอง ไอ้ สี่ศูนย์ นะครับนัดที่สามนะครับเวลไปเยือนนะครับแพ้อิตาลี หนึ่งศูนย์ นะครับ นัดที่สี่นะครับเวลชนะตุรกีไป สองศูนย์ นะครับนัดที่ห้าเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ไปที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ นะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับนะ นะครับนัดแรกนะครับ เสมอศูนย์นัดสองแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดสามแพ้ สามศูนย์ นัดสี่แพ้ หนึ่งศูนย์ นัดที่ห้าชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามเกมนะครับแต่วันนี้ครับ เตะสนามกลางนะครับนะคู่นี้นะครับ นะมาดูครับ กลุ่ม E นะครับเวลอยู่อันดับสามนะครับ แข่งสองนัดนะครับชนะหนึ่งนะครับนะแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับมีอยู่สามคะแนนนะครับส่วนนะครับ เบลารุสนะครับอยู่อันดับสี่นะครับแข่งไปสามนัดนะครับมากกว่าเวลหนึ่งนัดนะครับ ชนะหนึ่งแพ้ไปสองครับมีอยู่สามคะแนนเท่ากันนะครับนะแต่ เบลารุสเตะมากกว่าหนึ่งนัดนะครับเราแล้วก็แพ้ไปถึงสองเกมเลยทีเดียวนะครับ ดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับ rate แรกครับเปิดมาครับที่หนึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านที่ ศูนย์จุด แปดห้า ครับส่วนทีมเยือนน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับ rate ที่สองราคาคงที่ครับ หนึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุด แปดสาม นะครับส่วนทีมเยือนน้ำไหลขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งศูนย์ นะครับ rate ราคา over rate แรกสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ rate ที่สองไหลลงอยู่ที่ สองลูกครับ มาดู rate ราคาก่อนนะครับ หนึ่งลูกนะครับ นะ แล้วมาดูครับ rate ราคาสูงต่ำนะครับ โอ้โหน้อยมากๆแบบนี้ครับไม่ได้ครับไม่สมดุล นะครับไม่สมดุลนะ นะครับ rate ราคาเนี่ยนะครับหนึ่งลูกเนี่ยต้องต่อประมาณสามลูกหรือสามลูกครึ่งไปแล้วนะครับนะ rate ราคา over นะครับนะ ไม่สมดุลเอาซะเลยนะครับ ถ้าเราดูจากสถิตินะครับ นะ เวลก็ถือว่าดีกว่านะครับเราเล่นสนามกลางนะครับวันนี้นะ แต่นะครับน้ำเจ้าบ้านนะครับอยู่ที่ rate แปดนะครับ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ศูนย์จุดแปดสาม น้ำน้อยมากนะครับน้ำน้อยนะน้ำน้อยมากนะครับ คู่นี้นะครับเอาเหมาไม่แนะนำนะครับให้เล่นบอลต่อนะครับนะถ้าเราดูจากสถิติ ยังไงมัน เวลมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับนะทุกอย่างนะครับถ้าเราดู นะครับ แข่งสามนัดนะครับ โอ้โหนะครับแข่งสามนัด นะครับชนะหนึ่ง เสมอชนะหนึ่งนะครับแพ้ไปสองเกมนะครับเวลยังดีกว่านะครับยังดีกว่า แต่ถ้าเราดูจากแฮนดิแคปนะครับคู่นี้ครับเอาเหมานะครับขอเชียร์นะครับ นะ คู่แรกขอเชียร์เบลารุสแล้วกันนะครับทุกท่านนะ อ่ะดูคู่ที่สองครับอาร์เจนติน่าเลยนะครับ นะกับ บราซิลนะครับ อยู่ไหนอยู่ไหน แป๊บนึงครับทุกท่านแป๊บนึงนะวันนี้บอลค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่ะนี่ครับ บราซิลนะครับตับกับอาร์เจนติน่านะครับคู่นี้นะ นะเจอกันทีไรครับสนุกกันทุกทีนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันสักหน่อยครับ ห้านัดล่าสุดนะครับที่เจอกันนะครับ บราซิลนะครับเล่นในบ้านแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดที่สองนะครับบราซิลก็แพ้อาร์เจนตินาไป หนึ่งศูนย์ นัดที่สามนะครับบราซิลชนะ สองศูนย์ นัดที่สี่นะครับบราซิลก็ชนะอาร์เจนตินา หนึ่งศูนย์ นะครับนัดที่ห้านะครับ บราซิลแพ้อาร์เจนตินาไปครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ นะครับคู่นี้สูสีนะครับนะบอกตรงนะครับนะผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ ดูครับห้านัดล่าสุดนะของบราซิลนะครับนัดแรกครับไปเยือนนะครับชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับนัดที่สองในบ้านแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดที่สามนะครับในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่สี่นะครับ ในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่ห้านะครับในบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ มาดูครับเกมเย้านะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดสองชนะ หนึ่งศูนย์ นัดสามชนะ หนึ่งศูนย์ นัดสี่เสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดที่ห้า ชนะ สองหนึ่ง นะครับ มาดูครับห้านัดหลังสุดของอาร์เจนตินานะครับนัดแรกครับไปเยือนชนะ สามหนึ่ง นัดสองไปเยือนชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่สามนะครับเสมอกับโคลอมเบียไปที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับนัดที่สี่นะครับ ชนะ เอวาดอร์ไปที่ สามศูนย์ นะครับนัดที่ห้านะครับชนะโบลิเวียไปที่ สี่หนึ่ง นะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดของอาร์เจนตินานะครับนัดแรกชนะ สามหนึ่ง นัดสองชนะ หนึ่งศูนย์ นัดสาม เสมอสองสองนัดสี่ชนะ สองศูนย์ นัดที่ห้าชนะ สองหนึ่ง โอ้โหบอกตรงๆครับ ห้านัดหลังสุดเกมเยือนของอาร์เจนตินานะครับชนะไปถึงสี่ เสมอหนึ่งไม่แพ้เลยนะครับนะถือว่าดีมากๆนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ ครับ เลทแรกนะครับเปิดมานะครับที่ครึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนที่ยันอยู่ที่ ศูนย์จุด เจ็ดแปด นะครับเลทราคานะครับเลทที่สองราคาไหลลงอยู่ที่ราคาปอนะครับน้ำเจ้าบ้านคงที่ครับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับนะ ส่วนเยือนน้ำก็คงที่ครับอยู่ที่ ศูนย์จุด เจ็ดแปด นะครับเลทราคาเวอร์เลทแรกครับ สองลูกควบสองลูกครึ่งทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่สองนะครับ มาดูเลทราคานะครับราคาปอนะครับ ก็มาดูที่เลทราคาสูงต่ำนะครับ ราคาปอนะครับแบบนี้นะครับถือว่าโอเคนะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับนะ นะครับ นะครับแล้วดูครับ น้ำน้อยมากๆนะครับนะ แบบนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับนะ นะครับเชียร์นะครับอาร์เจนตินานะครับน้ำอย่างนี้นะครับนะนะครับอ่ะสรุปครับ นะครับคู่แรกนะครับเชียร์ไปที่นะครับเบลารุสนะครับ นะครับที่หนึ่งลูกนะครับ คู่ที่สองครับเชียร์ไปที่อาร์เจนตินานะครับ นะเชียร์ที่อาร์เจนตินานะครับ ที่ราคา ปอนะครับนะ ส่วนใครนะครับที่อยากได้ทีเด็ดนะครับต่างๆสเต็ปนะครับนะบอลสดลิสต์สูงแรกนะครับ อาเหมาแนะนำให้ไปเอาในกลุ่มของอาเหมาเท่านั้นนะครับนะ สอบถามรายละเอียดที่ ไอ ดี ไลน์ของอาเหมาได้เลยครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับ นะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปอาเหมาแล้วนะครับอาเหมาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับนะท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆนะครับทีเด็ดโดนจากอาเหมานะครับวันนี้อาเหมาก็ต้องขอขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ